เมืองในญี่ปุ่นออกระเบียบ ใครไม่แยกขยะจะเอาชื่อลงเว็บไซต์ของเมืองนะจ๊ะ เรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยณปัจจุบันเป็นเรื่องใหญ่ของเมืองต่างๆในโลกนะครับ แล้วก็ที่ยากไปกว่าการจัดการขยะก็คือการทำให้ประชากรของเมืองแต่ละเมืองแยกขยะอย่างถูกต้องเหมาะสมต่อระเบียบในการจัดการขยะของเมือง อย่างเช่นกรุงเทพมหานครก็เพิ่งออกระเบียบใหม่ออกมาผ่านสภากทมแล้วนะครับว่าถ้าใครไม่แยกขยะออกเป็นสี่ประเภทตามที่กรุงเทพมหานครได้ออกระเบียบไว้จะต้องเสียค่าเก็บขยะเพิ่มจากปกติถึงสามเท่าก็เอาเป็นว่าบ้านเรือนของพวกเราเนี่ยครับเสียค่าเก็บขยะจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อเดือนแต่ถ้าคุณไม่แยกขยะอย่างเหมาะสมเขาจะเก็บคุณหกสิบบาทก็คือสามเท่านะครับ แต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นครับการจัดการขยะสำหรับประเทศที่เป็นเกาะแบบนั้นขยะมันไปไหนไม่ได้ครับมันอยู่ในเกาะเพราะฉะนั้นจึงมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดแต่ว่าแต่ละเมืองก็มีกฎระเบียบที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามครับถึงกฎระเบียบแตกต่างกันทุกเมืองมีระเบียบของการแยกขยะแล้วก็มีบทลงโทษของการไม่แยกขยะอย่างเหมาะสมแตกต่างกันไปในแต่ละเมือง มาตรฐานปกติก็คือผู้เก็บขยะซึ่งเป็นคนของเมืองเนี่ยนะครับจะทำการตรวจสอบครับว่าแยกขยะอย่างถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องก็จะมีการเตือนด้วยปากเปล่าบ้างนะครับขั้นต่อมาก็เตือนเป็นลายลักษณ์อักษรขั้นต่อมาก็อาจจะปรับ บางเมืองนะครับก็มีมาตรการบอกว่าจะเปิดเผยชื่อของบริษัทห้างร้านเท่านั้นนะครับไม่ใช่บุคคลนะครับเฉพาะบริษัทห้างร้านที่ไม่ทำตามกฎระเบียบในการแยกขยะแต่ว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองครับเป็นข่าวฮือฮาในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สื่อต่างประเทศอย่าง บี บี ซี อย่าง The Guardian นะครับก็เอาข่าวนี้ไปลงเช่นกันนะครับว่า เทศบาลเมือง fukushima ก็คือเมืองที่เราเคยได้ยินโรงไฟฟ้าปรมาณูหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเขาเกิดการระเบิดนะครับจากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็เกิดคลื่นยักษ์สึนามิทำให้โรงงานเกิดการระเบิดแล้วก็เกิดปัญหามากมายแต่อันนี้คือส่วนของเทศบาลครับส่วนที่เป็นเมืองเขาได้ออกระเบียบของเมืองครับว่าถ้าใครไม่ทำตามมาตรการและระเบียบในการจัดการขยะมูลฝอยของเมืองเมืองจะทำการเผยแพร่ชื่อของเจ้าของขยะเหล่านั้นลงในเว็บไซต์ของเมืองครับซึ่งเป็นเว็บสาธารณะคนอื่นเข้ามาดูได้ ถามว่าผิดระเบียบผิดอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งครับก็คือไม่แยกขยะอย่างถูกต้องตามระเบียบที่เมืองวางไว้อย่างที่สองครับก็คือทิ้งขยะจำนวนมากเกินกว่าที่เมืองกำหนดไว้ในการทิ้งแต่ละครั้ง ซึ่งมาตรการนี้สำหรับเมืองฟุกุชิมะเป็นครั้งแรกของเมืองในประเทศญี่ปุ่นที่ออกมาตรการจะเอาชื่อของผู้ทำผิดกฎระเบียบในการจัดเก็บขยะและแยกขยะไปลงในเว็บไซต์ของเมืองหรือเปิดเผยสู่สาธารณะครับ เราคนไทยฟังแล้วก็คงยักไหล่นะครับฉันไม่แยกขยะเอาชื่อฉันไปแขวนอยู่บนเว็บไซต์ของเมืองจะทำก็ทำไปสิสำหรับคนที่กฎระเบียบทางสังคมไม่เข้มงวดมากนักแบบบ้านเรานะครับหรือบางคนก็จะบอกว่าคนไทยมันหน้าด้านจะประจานแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีผลต่อมันหรอกจะทำอะไรไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกตามกฎระเบียบที่ตกลงหรือที่เมืองกำหนดไว้ก็ไม่ได้สนใจใครจะว่าอะไรฉันใครจะเอาชื่อฉันไปแขวนที่ไหนก็เรื่องของเขาแต่ว่าสำหรับวิถีของญี่ปุ่นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ลงโทษอย่างรุนแรงมากครับเพราะว่ากระบวนการทางสังคมและกฎระเบียบทางสังคมหรือกลไกทางสังคมของเขามีความเข้มแข็งแล้วก็มีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากกว่าของบ้านเรามากครับเพราะว่าสังคมของเขาอยู่กันอย่างรู้จักหน้ารู้จักตากันโดยเฉพาะยิ่งภายในชุมชนถ้าคุณไม่ทำตามกฎระเบียบของชุมชนและถูกแขวนว่านายคนนี้หรือนางคนนี้ไม่ทำตามกฎระเบียบของชุมชนเนี่ยถือว่าจะถูกประณามทางสายตาแล้วเดินไปที่ร้านขายของร้านกาแฟในเมืองก็จะถูกคนอื่นมองแปลกๆซึ่งถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงมากสำหรับประเทศญี่ปุ่น ถามว่ารุนแรงขนาดไหนก็คือระเบียบการเอาชื่อไปแขวนบนเว็บไซต์ของเมืองเนี่ยเป็นการลงโทษขั้นสูงสุดแล้วครับเขาจะลงโทษจากเบาไปหาหนัก คุณทำผิดระเบียบการทิ้งขยะของเมืองครั้งแรกเขาจะเตือนด้วยปากเปล่าก่อนก็คือคนที่มาเก็บขยะก็จะเคาะประตูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณแยกขยะอย่างเหมาะสมนะ ครั้งที่สองครับเขาจะออกจดหมายเตือนอย่างเป็นทางการ แล้วครั้งที่สามครับถ้าคุณทำผิดกฎอีกเขาก็จะเอาชื่อของคุณไปแขวนไว้บนเว็บไซต์ของเมืองให้ทุกคนได้รับรู้ว่าคุณเป็นผู้ที่ไม่แยกขยะหรือทำผิดกฎระเบียบการทิ้งขยะของเมืองครับ ถามว่ามันร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอต้องลงโทษกันขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าเมืองฟุกุชิมะเจอปัญหามากมายกับการไม่แยกขยะครับปีที่แล้วเนี่ยเขาพบว่ามีการไม่แยกขยะหรือทำผิดกฎระเบียบในการทิ้งขยะของเขาเช่นมีจำนวนหรือว่าปริมาณขยะเกินกว่าที่คุณสามารถทิ้งได้ในแต่ละครั้งคือมีขยะมากเกินไปกว่าที่จะจัดเก็บได้ในแต่ละครั้งนะครับมีปัญหาแบบนี้ถึง เก้าพัน ครั้งทีเดียวนะครับ แล้วการไม่แยกขยะอย่างเหมาะสมก็ทำให้การจัดการขยะมีความยุ่งยากตามไปด้วยนะครับแล้วขยะบางประเภทที่เขาถูกเอาไปจัดเก็บไว้ในพื้นที่ที่เขาไม่ต้องกลัวว่าสัตว์พาหะต่างๆหรือว่าญี่ปุ่นมีปัญหาหนักๆกับสัตว์ที่มาคุ้ยขยะก็คืออีกาครับ อีกานี่คือตัวหลักในการคุ้ยขยะของประเทศญี่ปุ่นเลยเพราะว่าแน่นอนอย่างบ้านเรามีปัญหาเรื่องหมาแมวแต่ว่าปัญหาของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีหมาแมวจรจัดนะครับแต่ปัญหาของเขาคืออีกาครับแล้วถ้าเกิดเขาคิดว่าขยะเนี้ยประชาชนแยกมาแล้วมันไม่ใช่มีเศษอาหารอะไรที่อีกากินได้เขาก็เอาไปกองไว้ที่หนึ่งเนี่ยปรากฏว่าดันมีเศษอาหารปนไปของที่กากินได้มันก็เอาปากของมันเนี่ยครับ จิกถุงขยะขาดแล้วก็ทำให้ขยะกระจุยกระจายออกมาเพื่อจะเอาอาหารที่ปะปนอยู่ในขยะที่ผู้แยกขยะของญี่ปุ่นผู้จัดการขยะของญี่ปุ่นเขาคิดว่ามันได้ไม่ได้มีอาหารปนมานะครับฟังดูระเบียบที่เข้มงวดขึ้นแล้วก็ให้สงสัยว่าเอ๊ะเมืองในญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการจัดการขยะที่ดีมากอยู่แล้วฟุกุชิมะมีปัญหาอะไรในปัจจุบันจึงต้องออกกฎให้เข้มงวดขึ้นมากขนาดนี้ลองย้อนไปดูแล้วเอ๊ะเขาก็จัดการอย่างดีอยู่แล้วนี่ไม่ว่าจะเป็นเขาห้ามเอาถุงขยะมาทิ้งไว้หน้าบ้านข้ามคืนนะครับต้องเอามาตอนเช้าเท่านั้นเพราะว่ารถเก็บขยะจะมาเก็บประมาณ แปดโมงครึ่งการทิ้งไว้ข้ามคืนทำให้สัตว์พาหะมาคุ้ยขยะได้หรือว่าคนจรจัดมาคุ้ยขยะได้ดังนั้นเขาจึงไม่ให้ทิ้งขยะข้ามคืน แล้วเขาก็ให้แยกขยะอย่างง่ายอยู่แล้วครับเขาให้แยกเป็นสามอย่างนะครับก็คือเผาได้ เผาไม่ได้ และประเภทที่รีไซเคิลได้ครับและสามประเภทนี้จะต้องแยกมาและจะเก็บในเวลาที่แตกต่างกันไม่ใช่เอาทั้งสามถุงมาทิ้งไว้หน้าบ้านนะครับแล้วเก็บทั้งสามถุงไปพร้อมกันเปล่าครับ จะมีวันเวลาของการทิ้งขยะแต่ละประเภททำให้ผู้เก็บขยะเขาสามารถตรวจสอบได้และมาตรการปัจจุบันก็คือถ้าผู้เก็บขยะเห็นว่าขยะที่ทิ้งอยู่หน้าบ้านไม่ได้ถูกแยกมาอย่างเหมาะสมเขาจะติดสติกเกอร์ลงไปบนถุงครับเพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านรู้ว่าคุณไม่ได้แยกขยะอย่างถูกต้องเหมาะสมตามระเบียบแล้วคุณก็มีหน้าที่เอาขยะนี้กลับไปแยกให้เหมาะสมแล้วครั้งหน้าเขาก็จะมาตรวจสอบอีกถ้าถูกต้องเขาก็จะจัดเก็บไปแต่วิธีการนี้ไม่มีประสิทธิภาพครับแล้วมันเป็นปัญหาใหญ่ตามมาตรงที่ว่า ขยะที่ไม่ถูกแยกอย่างเหมาะสมมันจะไปจบที่แลนด์ฟิลคือการฝังกลบในบ่อครับซึ่งจำนวนมันมากขึ้นเรื่อยๆจนจะไม่มีพื้นที่ในการฝังกลบเพียงพอแล้วดังนั้นเขาเลยออกมาตรการเข้มงวดขึ้นเพื่อให้แยกขยะออกมาเป็นส่วนที่เผาได้ก็เอาไปเผาส่วนที่รีไซเคิลได้ก็เอาไปรีไซเคิลจะเหลือแต่ส่วนที่เผาไม่ได้เนี่ยนะครับที่จะไปสู่ระบบการจัดการในการฝังกลบในพื้นที่ที่ต้องการพื้นที่ที่มีขนาดเล็กลงในอนาคตได้ ก็เป็นมาตรการที่น่าสนใจทีเดียวครับว่าการเอาชื่อไปแขวนบนเว็บไซต์ของเมืองว่าคุณไม่แยกขยะอย่างเหมาะสมทำผิดกฎระเบียบของขยะอาจจะเหมาะกับประเทศญี่ปุ่นที่กลไกทางสังคมและความแน่นทางสังคมเนี่ยแตกต่างจากประเทศไทยนะครับแต่ก็เป็นความพยายามที่ดีครับไม่ได้บอกว่าจะเอามาตรการนี้มาใช้ในประเทศไทยมาเล่าให้ฟังเท่านั้นว่าเขาเข้มงวดมากขึ้นแค่ไหนและมีวิธีการอย่างไรวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ